สวัสดีค่ะ ต้องเล่าอย่างนี้ค่ะ พอดีว่ากล้วยเนี่ยเป็นคนที่ชอบ อะไรที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนาะ ทั้งประวัติศาสตร์ของไทย ประวัติศาสตร์ของต่างประเทศ แต่ ที่ใกล้ตัวที่สุดที่เราจะหยิบขึ้นมาศึกษาหรือว่าอ่านได้ก็จะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ไทย ทีนี้เนี่ยกล้วยก็หยิบหนังสือเรื่องนึงขึ้นมาอ่าน แล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่อง หลายๆเรื่องรวมกันที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของไทยค่ะ แล้วก็ไปเจอ เรื่องนึงที่อยู่ในเล่มนี้แหละ หนังสือเรื่องนี้หรือว่า ตำนานแห่งสยามนะคะ ซึ่ง ผู้เขียนเนี่ยก็ใช้นามปากกาว่าปางบันนะคะ ซึ่งหนังสือเรื่องนี้ก็จะรวบรวมหลายๆเรื่องที่เป็นตำนานของ เมืองสยามเอาไว้ตามชื่อหนังสือเลย ส่วนวันนี้เนี่ยกล้วยก็จะขอหยิบยกเรื่องที่อยู่ในหนังสือ เรื่องนี้ขึ้นมาหนึ่งเรื่องนะคะ ที่จะพูดถึงก็คือสถูปย่าโม โดยส่วนตัว กล้วยอ่ะจะรู้อยู่แล้วแหละว่าโอเคเวลาเราไปโคราชเนาะหรือว่าจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย แน่นอนสถานที่สำคัญที่เราจะต้องไปก็คืออนุสาวรีย์ย่าโมนะคะท้าว สุรนารีนั่นเองนะคะไปกราบไหว้แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าที่ที่เราไปกราบไหว้นะคะด้านล่างของอนุสาวรีย์เนี่ยจริงๆไม่แน่ใจว่าผู้ฟังมีใครทราบด้วยหรือเปล่านะคะก็คือเป็นที่บรรจุอัฐิของย่าโม แล้วก็นอกจากนั้นก็ไม่ใช่แค่ตรงอนุสาวรีย์เท่านั้นนะคะยังมีสถานที่อีกที่หนึ่งที่เป็นสถานที่สำคัญแล้วก็เป็นที่ที่บรรจุอัฐิของย่าโมเช่นกันนะคะก็คือวัดศาลาลอย นะก็คือจะเนี่ยเดี๋ยววันนี้กล้วยจะมาเล่าเกี่ยวกับประวัติของย่าโมจากหนังสือเรื่อง ตำนานแห่งสยามให้ทุกๆคนฟังแล้วกันนะคะโดยเริ่มเลยเนี่ยนะจังหวัดนครราชสีมาหรือที่ใครๆก็เรียกกันว่าโคราชเนี่ยนะคะคำว่านครราชสีมาเนี่ย มันเป็นคำที่เป็นชื่อชื่อเมืองที่เป็นชื่อสองเมืองเข้ามาควบกัน ก็คือเมืองโคราชกับเมืองเสมานั่นเองนะคะ โดยที่กล้วยพูดไปก่อนหน้านะคะสถานที่สำคัญของ เมืองนครราชสีมาเนี่ยหนึ่งที่ก็คืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ซึ่งอนุสาวรีย์เนี้ยถูกสร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกนะตั้งอยู่ตรง ประตูชุมพลซึ่งเป็นประตูเมืองเก่าของเมืองโคราชนะคะ คราวนี้เรามารู้จักกับประวัติของย่าโมบ้างนะคะย่าโมเนี่ยเพราะว่าท่านเนี่ยมี ศักดิ์นะคะเป็นภริยาของเจ้าเมือง นะของเจ้าเมืองโคราช ทีนี้เนี่ยในสมัยของ สมัยของรัชกาลที่สามหรือสมเด็จพระนั่งเกล้านะคะ ในขณะนั้นเนี่ยก็คือทางเจ้าเมือง และพระยาปลัดเมืองนครราชสีมาซึ่งก็คือ เอ่อสามีของท่านผู้หญิงย่าโมนะคะได้ ไปราชการก็คือไม่มีใครอยู่เมืองเลยในขณะนั้นเนี่ยทางเจ้าอนุวงศ์ซึ่งเป็นผู้ครองนครเวียงจันทน์เนี่ยก็ได้ยกทัพเข้ามายึดเมืองนครราชสีมานะซึ่ง ก็ถือว่าไม่มีกำลังสำคัญอยู่ในเมืองณขณะนั้นนะนะคะแล้วก็ทางเจ้าอนุวงศ์เนี่ยก็มากวาดต้อน คนในเมืองนครราชสีมาเนี่ยเพื่อจะกลับไปเวียงจันทน์กันทั้งหมดเลยนะรวมถึงคุณหญิงโมซึ่งเป็นภรรยาปลัดเมืองไปด้วยนะคะ ในระหว่างที่เดินทางกันไปเนี่ยค่ะที่ทางเจ้าอนุวงศ์กวาดต้อนชาวเมือง โคราชไปเนี่ย ก็ได้ไปพักแรมที่ทุ่งสำริด นะตามหนังสือบอกไว้ว่าณวันที่สี่มีนาคมพุทธศักราชสองพันสามร้อยหกสิบเก้าเนี่ย ขณะที่กำลังพักแรมกันอยู่ที่ทุ่งสำริดนะนะคะคุณหญิงโม ร่วมกับหลวงณรงค์สงครามนะคะหัวหน้าชาวเมืองก็ได้รวมกันแล้วก็ออกอุบายขึ้นมาว่าจะเลี้ยงสุรานะหรือว่าเลี้ยงเหล้าแหละเนาะให้กับทหารลาวที่คุมตัวอยู่ นะก็เลี้ยงกันอย่าง เมาไม้กันเลยทีเดียวจนกระทั่งนะคะเจ้าอนุวงศ์เองเนี่ยก็ก็มาร่วมกินเหล้าด้วยนะคะแล้วก็ ทั้งกองทัพเนี่ยก็หมดสติกันไป นอกจากจะอุบายเรื่องของการเลี้ยงเหล้าแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการเอาไฟนะคะที่บรรจุ ดินปืนบรรทุกใส่เกวียนเนี่ยเพื่อให้มันไหลเข้าไปในกองทัพทหารลาวเนี่ยก็เกิดระเบิดขึ้นกลางกองทัพของทหารลาวนะก็ตายกันไปเป็นจำนวนมากเลยก็เป็นอันว่าการต้อน นะคะคนของ เจ้าอนุวงศ์ในครั้งนั้นเนี่ย ก็ไม่เป็นผลสำเร็จนะคะทางท่านผู้หญิงโมเนี่ยก็มีชัยชนะ ก็เลย ต้อนคนนะคะชาวเมืองโคราชเนี่ยเพื่อจะเดินทางกลับมาอย่างเมืองโคราชอีกครั้งก็ถือว่าเป็นชัยชนะนะคะ ทีนี้เนี่ยทางรัชกาลที่สามเมื่อทราบนะคะเพื่อทราบข่าวเนี่ยกับเรื่องที่เกิดขึ้น ก็เลย โปรดเกล้านะคะให้คุณหญิงโมเนี่ยขึ้นเป็นท้าวสุรนารีแล้วก็โปรดเกล้าให้พญาปลัดเมืองนครราชสีมานะคะชื่อของท่านก็คือทองคำนะคะผู้เป็นสวามีเนี่ยก็เป็นขึ้นเป็นเจ้าพระยามหิสราธิบดีนั่นก็คือเอ่อ ชื่อ ชื่อเอ่อชื่อตำแหน่งนะคะของพระสวามีของ ท้าวสุรนารีนั่นเองนะคะโดยเรื่องนี้จริงๆก็ปรากฏในพงศาวดารอยู่มาจนถึงในปัจจุบันนะคะ จากนั้นเนี่ย มันมีเรื่องคือคือมีที่มาที่ไปค่ะ เมื่อระหว่างเดินทางนะคะ จากที่ท่านท้าวสุรนารีเนี่ยเดินทางกลับมา ต้องมาพักแรม ระหว่างนั้นเนี่ยที่ย่าโมนะคะ เสร็จศึกแล้วเนี่ยก็กำลังจะกลับ ขณะที่ยกทัพเนี่ยแล้วก็แวะมา มาแวะพักที่ท่าตะโกนะคะ ซึ่งก็อยู่ริมแม่น้ำลำตะคอง ทีเนี้ยเนี่ยก็ให้ทหารเนี่ยทำเป็นรูปศาลาเสี่ยงทายลอยมาตามลำตะคองนะคะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า หากแพรูปศาลานี้ลอยไปติดอยู่ณที่แห่งใด ท่านเนี่ยจะสร้างวัดไว้เป็นอนุสรณ์นะก็ปรากฏว่าแพ เสี่ยงทายเนี้ยก็มาติดอยู่ที่หน้า ริม ฝั่งขวาของลำตะคอง ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นวัดร้างนะทาง ท้าวสุรนารีเนี่ยก็เลยสร้างพระอุโบสถ ซึ่งก็เป็นวัดศาลาลอยในปัจจุบันนั่นเองนะคะนั่นก็คือที่มาที่ไปของวัดศาลาลอย คราวนี้เมื่อท้าวสุรนารีเนี่ยถึงแก่อสัญกรรมด้วยอายุ แปดสิบเอ็ด ปี ทางพระสวามีเนี่ยก็เลยได้ชาปนกิจศพแล้วก็สร้างเป็นเจดีย์บรรจุอัฐิไว้ณที่วัดศาลาลอยนั่นเองนะคะ คราวนี้ถ้าโยงจากเดิมเนี่ยที่กล้วยเล่าตอนแรกเนี่ยก็จะมี สถานที่ที่บรรจุอัฐิก็คือใต้ฐานอนุสาวรีย์ท้าวย่าโมใช่ไหมคะหนึ่งแต่เดิมเนี่ย แท้จริงแล้วนะคะที่ บรรจุอัฐิของย่าโมเนี่ยก็คืออยู่ที่วัดศาลาลอยนั่นเองนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยสถูปเนี้ยสถูปที่บรรจุอัฐิของท้าวสุรนารีหรือย่าโมเนี่ยก็อยู่ ในวัดศาลาลอยมีผู้คนเดินทางมากราบไหว้สักการะเป็นจำนวนมากเลยทุกคนก็มากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรนะคะซึ่งกล้วยเองก็เดินทางไป หลายครั้งแล้วเหมือนกันนะคะไป ขอโชคนะขอพรบางคนก็ได้มาบางคนก็ได้เลขเด็ดๆมาด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ดวงเนาะเรื่องแบบนี้เรื่องของความเชื่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะนี่ก็คือประวัตินะคะคุณงามความดีของ สตรี ที่สำคัญคนหนึ่งของสยามเลยทีเดียวก็คือท้าวสุรนารีนะหรือย่าโมของเรานั่นเอง นะคะเป็นยังไงบ้างไหนใครผู้ฟัง มีใครที่ เดินทางไป กราบไหว้นะคะสถูปย่าโมหรือว่าไปกราบไหว้อนุสาวรีย์ย่าโมแล้วก็ได้โชคได้ลาภกลับมาบ้างไหมคะมาคอมเมนต์บอกกล้วยกันได้นะคะภายใต้ คลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็เรื่องของสถูปย่าโมสำคัญสำคัญ ก็ จบเท่านี้นะคะสั้นๆจริงๆในหนังสือเรื่องนี้ยังมีอีกหลายเรื่องเลยแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวกล้วยจะลองจับเอาสักเรื่อง เรื่องต่อๆไปนะคะมาเล่าให้ฟังด้วยกันเหมือนกันนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ